One two จากหน้า Bird Hotel เราจะพาไป ที่ไหนกัน ที่เดิมนั่นแหละ อันนี้ The Saint Hotel ตรงข้าม แหลมแท่นล็อกหก ไปดูซิ ว่าแถวนี้เขาไปกฐินไปผ้าป่ากันแน่เลยเนี่ย ไปกฐิน ป้าจิ๋มไปกฐินแม่เลยเนี่ย ไม่มากันเลยเนี่ยล็อกเนี้ย ล็อกห้า ล็อกสามล็อกสี่ล็อกห้า แล้วก็ ตาบอยก็ไม่มาเช่นเคยไปกฐิน หรือเปล่า เรือไททานิกมาแล้ว โหน้ำขึ้นปิ่มๆแล้วนะยามเช้านี้น้ำขึ้นสูงสุดรอบเช้าแล้วจะพามาดู ว่ามันต่างจาก รุ่งอรุณที่เรามากันแค่ไหน จำได้ไหมที่เรามาเดินโขดหิน ลองมาดูตอนนี้สิ เห็นไหมน้ำปิ่มๆเลย เรือไททานิกก็มาแล้ว เดี๋ยวนะถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ ห้าสี่สามสองหนึ่งถ่ายภาพนิ่งก่อน เดี๋ยวมันจะหยุดไปแป๊บนึง อ่าแถวนี้ก็ ลมแรงดีเหลือเกินดีนะไม่เอาโดรนมาเอาโดรนมาคงบินยาก ลมแรงแบบนี้ เดี๋ยวโดรนเราปลิว โซนนี้ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ล็อกต้นๆเขาน่าจะไปกฐินกัน แต่ตาบอยนี่คง คงตื่นสาย แต่คนไม่ค่อยเยอะวัน กลางๆสัปดาห์แบบนี้นะเขาก็เลยไม่มากัน น่าจะรอช่วง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เราไปใกล้น้ำปิ่มๆกันไหม ไม่ไปดีกว่าไปฝั่งโน้นดีกว่า ไปแหลมแท่นดีกว่า ลมดีเหลือเกินใครไม่ลืมเสื้อลืมอะไรทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวไปตรงแหลมแท่น ที่เขาปูพื้นใหม่ดีกว่าดูซิว่าไปถึงไหนแล้ว อึ๊บ อ่ะก่อนไปดูชาวบ้านเขาตรงนี้นะ น้ำขึ้นปิ่มๆเลยนะเนี่ย อันนี้สูงสุดรอบเช้าเฮ้ยผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อจมน้ำทะเลตายแล้วนะ เหมือนมันกำลังขยับปีกอยู่นะ เราไปช่วยผีเสื้อหน่อยสิ โอ้น้ำสูง ทำไมมันอยู่ในตรงนั้นผีเสื้อ ผีเสื้อ ว้าว ผีเสื้อที่อ่อนแรงอึ๊บโอ้ย สวยอยู่นะ ชีวิตที่ สั้นของผีเสื้อ เฮ้ยอินเทอร์เน็ตอยู่ในมือถือเรานี่หว่า ชีวิตที่แสนสั้นของผีเสื้อ แกจะไปได้รอดสักกี่น้ำแค่ลมแรงๆก็พัด โอ้ไหวไหม ลมแรง เดี๋ยวเราผีเสื้อไปปล่อยในที่ที่มัน พอจะรอดหน่อย เดี๋ยวนะ คือ ต้องไปอยู่ใน ไกลๆทะเลนะ ต้องไปอยู่ไกลๆทะเลนะ ต้องมีป่าให้มัน เดี๋ยวจะลมพัดมาอีก ไป ภารกิจช่วยชีวิตผีเสื้อ อุ๊บ โอ้ my god เดี๋ยวเราจะเอามันไปวางไว้ที่นู่น ยังไม่ตาย นะมันกำลังสู้ลมอยู่มันเกาะมือเราอยู่เนี่ย แต่เราจะเอามันไปปล่อยในบ้านตรงนั้นดีกว่ามันจะมีต้น ต้น ลั่นทมหรือว่าต้นลีลาวดีเออ ไปตรงต้นลีลาวดีดีกว่า นี่ไงที่จอดรถมอไซค์ใครถามหาที่จอดรถมอไซค์มันจะมีต้นหาดกลางหาดปลายหาดแถววงเวียน วงเวียนบางแสนแล้วก็แถวแถวศาลเจ้าพ่อแสน แล้วก็แถวแถวปลายหาดบางแสนเนี่ยเขาตีล็อกไว้ให้อยู่ แต่อันนี้ทำไมมาจอดรถ ทำไมมาจอดรถไอ้ตัวนี้มันต้องจอดรถมอไซค์นะ ขอฉันไปหน่อย ฉันจะไป ปล่อยผีเสื้อ ดู แค่ใช้น้ำค้าง เพื่อพอประทัง ตายังมอง ดอกไม้ ไม่คิดจะเปิดจะตื้อ ตื้อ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 คืออะไรวะเนี่ย นี่นะครับจริงๆมันจะมีเขตสูบบุหรี่ให้สูบด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวนะ ผมจะไปปล่อยมันตรงนี้ต้นไม้ต้นนี้ โอ้โหอะไรวะเนี่ยต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่า เขาตัดกิ่งเขาก็ไม่เอากิ่งที่มันตายออก ต้องเข้าไปอยู่ในฝั่งนู้นดีกว่า อ่ะ ไปอยู่ฝั่งนู้นอย่าให้ลมพัดมา ไปเกาะเกาะกิ่งไม้สิ เออเห็นไหมเออเห็นไหมรอดแล้ว ผีเสื้อรอดแล้ว เก้าโมงห้าสิบสามนาที ผมจะให้ดูมีสองสิ่งที่ประหลาดประหลาด ดูการตัดแต่งกิ่งไม้ <laughs> ก็ไม่เอาตัวนี้ลง นั่นก็เกาะตายไป นะผีเสื้อเมื่อกี้ที่จะแหละจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่ที่ ริมหาดนะครับผมเราเอามาปล่อยที่นี่แล้ว คงรอดได้อีก กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ แต่ก็ขอให้รอดต่อไปนะดูดิ มีปีกที่สวยงามแต่ไม่ได้มีไว้สำหรับโบยบิน โอ้ นะ ด้วยบุญกุศลของนี้ให้เอาโหโหศพหกสิบล้าน ขอให้มีคน อะไรนะ เดี๋ยวนะผมถ่ายรูปก่อนนะขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ โอเคไปต่อ นะ อันนี้ตรง บ้านพักอะไรนะททท เออผมเพิ่งเคยเห็นมันมีมันมีเพจของบ้านพักทททอยู่นะ เดี๋ยวเอามาให้ดูกันเผื่อใครอยาก มาพักบ้านพักททท บ้านเป็นหลัง เดี๋ยวเราจะพาปั่นไปดูตรง แหลมแท่นนะนะ วันนี้ตะบอยก็ไม่มา เมื่อวานเห็นนั่งดริงอยู่กับพวก พี่ๆตรง เออล็อก อู ตะอู เดี๋ยวเราจะไป ดูน้ำดูท่าตรงแหลมแท่นกันนะครับผม เราหาขึ้นไปข้างบนนั่นดีกว่าเพราะวันนี้ ป้าจิ๋มไม่มาป้าจิ๋มล็อกสองล็อกสามเนี่ย เหมือนกับไปกฐินนะ ยังชวนเราไปกฐินด้วยเลย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ากฐินเนี่ยนะ ช่วงทำบุญ ให้วัดให้วา แล้วก็ใกล้ช่วงลอยกระทงแล้วด้วย เหมือนกับเดือนสิบเอ็ดนี่คนเริ่มท้อใจแล้วเริ่มเริ่มนับปีใหม่แล้วนะ ตั้งหน้าตั้งตารอคอย ปีใหม่ที่กำลังจะเวียนเข้ามา เริ่มหยุดเยอะแล้ววันปีเดือนเดือนอะไรเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ก็ไม่มีกระจิตกระใจทำงานทำการแล้ว เดือนธันวานี่ยิ่งไปใหญ่ ใจออกไปหมดแล้วจะกลับบ้านจะท่องเที่ยว หลายคนที่ตั้งใจไว้ว่าจะเริ่มอะไรตั้งแต่ต้นปีนี้ป่านนี้ ได้เริ่มหรือยังยังเลย มีอะไรสำเร็จสำเร็จแล้วหรือยัง ยังเลย ช่างมัน ปล่อยมันไปแล้ว แล้วก็เริ่มใหม่นะครับผม เริ่มใหม่ไม่จำเป็นต้องนับวันเดือนปีใหม่ เริ่มใหม่ แค่ พระอาทิตย์สาดแสง โผล่พ้น ท้องฟ้าเราก็เริ่มสิ่งใหม่ๆได้แล้วหรือไม่ก็แค่ หายใจเข้าแล้วหายใจออกเราก็จะเริ่มใหม่ได้แล้วนะ ไม่ต้องไปรอถึงปีแล้ว นานไป หลายคนมีข้ออ้างรอนั่นรอนี่ท้ายสุดไม่ได้ทำอะไรทักทีนะรอพร้อมรอไม่พร้อม รอปีใหม่รอปีหน้ารอรวย รอว่าง รอ ก็รอต่อไป รอกัน ยาวๆ อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูจุดนี้ อ้าวแถวนั้นเริ่มไม่ค่อยมาตั้งแล้ว อ๋อเพิ่งมาตั้งนี่หว่า น้ำปริ่มๆตรงนี้ ล็อก ที่สิบเก้า ยี่สิบ ดูน้ำ ไม่มีแดดส่องอาจจะเห็นไม่ชัด เพิ่งนะเพิ่งมาตั้งกัน เรือตะภูมินี่ก็เอาจอดไว้นั่นนะเดี๋ยวเราแอบไปเล่นเรือตะภูมิดีกว่า เดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ มันจะหยุดไปแป๊บหนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่ง เมื่อกี้ผมเห็นฝูงปลากระโดดผมก็เลยหยุดถ่ายวิดีโออยู่รอมันพดุกกระโดดอีกรอบนึง ดูสิ มันไม่กระโดดแล้วเมื่อกี้กระโดดเป็นฝูงเลยปลาใหญ่ของไล่มัน อือหือ เดี๋ยวนะ เฮ้ยอินเทอร์เน็ตเราอยู่ตรงนี้ อินเทอร์เน็ตมันจะตามมาเหรอไกลขนาดนี้ เดี๋ยวนะผมจะไปรอถ่ายรูปปลากระโดดดีกว่า เดี๋ยวต้องไปรอถ่ายรูปปลากระโดด อยากถ่ายซีน slow motion เมื่อกี้เห็นกระโดดเป็น ขบวนเลยสงสัยปลา ใหญ่ไล่ มันก็กระโดด เดี๋ยวเราต้องรอดูสักพักหนึ่ง รอดูตอนมันกระโดด เดี๋ยวจะถ่ายรูปภาพแบบ slow motion หน่อย อยากเห็นตอนมันกระโดด น้ำปิ่มๆแบบนี้แหละ ปลาจะกระโดดให้ดู คอยดูนะผมจะถ่ายได้ไหมถ้าถ่ายได้เดี๋ยวจะเอาลง slow motion ให้ดู เนี่ยเมื่อกี้เห็นกระโดดอยู่ มันต้องโผล่มาอีกสักรอบนึงอ่ะเพราะว่ามันไล่ไล่กินปลา ไอ้เจ้านี่ก็รออยู่เหมือนกัน โอเคไปก่อนนะรอถ่ายปลากระโดดก่อน